อ่าขัดดิ ลูบตลอดแนวกดน้ำหนักเท่าๆกัน เออ ตลอดแนวให้เต็มหน้า ลูดไปลูดกะกดน้ำหนักเท่ากัน เออ เรามองดูที่ว่ามันอะไรมันสูงมันต่ำ
อันนี้สูง
เอออันสูงก็กดลง ไปเนี่ยไปกดคือไม่ได้กดจุดนั้นจุดเดียวคือลูดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหาย จนกว่าจะขาวไอ้สีที่สีติดอะเห็นไหมเห็นกลางไหมเห็นร่องกลางไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันซุดๆนี่คือมันซุดเข้าใจไหม
ครับผม
เนี่ยขัดจนกว่าไอ้สีที่มันจะหายแต่ว่ากว่าสีที่จะหายไอ้ข้างนอกขอบนอกมันต้องลงไปอีก หนึ่งที่เสมอ อ่า ไม่ใช่รูปให้เรียบรูปให้เสมอ เนี่ยคราวนี้มันจะเห็นชัดเจนเลยเนี่ยตรงไหนต่ำตรงไหนสูงเห็นไหม ตรงกลางมันจะปอกปอกสูบต่ำเห็นไหมล่ะสีติดอยู่ไหม
ครับ
เออนั่นแหละเทคนิคเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ขัดให้เงาเราไม่ได้ขัดเงาโชว์ใครเราต้องการความเรียบ แรงดันมันรั่วเพราะมันมันไม่เรียบมันโกงมันซุด วิธีแก้การซุดคือต้องเอาไอ้ที่เกินขึ้นมาไอ้ที่ซุดตามมันก็ต้องขัด นั่นก็ต้องส่งรื้อเครื่องรื้อเครื่องไปส่งลงไปปาดปาดเสื้ออีก งานยาวอีกคนนึงรื้อลูกสูบหมดเลย อันนี้มันขัดทั่วอลูมิเนียมมันขัดง่ายลงได้แต่ไม่นานหน่อยแล้วก็เอาเอาคอยเอา น้ำหนักมือกดเท่ากัน ไม่ใช่ว่าถึงตัวกลางแรงตรงริมค่อยไม่ได้ต้องน้ำหนักเท่ากันใช้ฝีมือเลย เนี่ยชัดเจนไหมเห็นเห็นชัดไหมลองดูดิลองดูนี่ดูก่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นบ่าไหมเนี่ย อย่างเงี้ยสีมันติดอยู่คนเดียวมันต่ำอันเนี้ยมันต่ำระดับมันต่ำเนี่ยเนี่ยต่ำขัดจนกว่าจะขาวแบบนี้อันนี้มันอันนี้มันสูงเพราะว่ามันขาวแล้วอันนี้มันต่ำเราก็ต้องวิธีที่จะให้เท่ากันคือต้องเอาขัดตรงนี้ลงพวกนี้ลง ให้ตรงนี้ขาวให้ได้เพราะนี้ขาวตรงนี้จะลงเท่ากันพอดี มันก็จะหายด้วย อ่ะ ไอ้มึงเอาถาดหลบดีด้วยไอ้ก๊อต ถาดเอาหลบดีถาดเนี่ยหลบเอาหลบก่อนจะยืนขนาดนั้น เออดันดันหลบก่อน จะได้ทำงานสะดวกเดินคอมไปคอมมาโอ้ย ตามให้อ่านมากไม่ได้อ่านมันบ้า ก็มาวง เออ โอ้ ร้อนร้อน เบน ขัดเสร็จแล้วเอาน้ำมันไปไปไปล้างลมเปล่าด้วย